เดเด็ดบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันพฤหัสที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ตลาดนั้น play out ออกมา exactly นะครับ ตาม scenario ที่ หนึ่ง เลย นั่นก็คือพอราคานั้น pull back กลับขึ้นไปสู่ resistance zone ด้านบนเนี่ย seller ก็กลับเข้ามา control market จากนั้นก็เอาตลาดนั้น break ลงไปใต้ initial support ของเมื่อวานและ expand range ลงไปสู่ support zone ด้านล่างนะครับ ก็คือด้านล่างเรามี เอช วี เอ็น อยู่นะครับ โอเค ถ้าเราไปดูชาร์ต สามสิบ นาทีสำหรับ short term bias นะครับ เป็น neutral bearish ในขณะที่ intermediate bias เป็น bearish แท้ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ น่าจับตาดูที่ initial support ดูว่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ลงมา test รอบแรกเมื่อวานนี้ reject back up กลับขึ้นไปด้านบน ลงมา test รอบที่ สอง ตอน overnight session ปรากฏว่า buyer กลับเข้ามา active ประมาณนึง แต่สถานการณ์จะดีขึ้นได้นะครับจำเป็นต้องเบรกขึ้นไปเหนือ pre market resistance zone ตลาดอาจจะเข้าสู่ balancing phase ก็ได้ โอเค เราไปดู scenario นะครับที่ volume profile chart กัน Scenario ที่ หนึ่ง นั่นก็คือตลาด balancing อยู่ใน yesterday range นะครับ เพราะก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ด้านล่างเนี่ยยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ ยิ่งจะลงไปเจอ larger time frame support ที่สำคัญมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งลงไปลึกโอกาสที่ตลาดนั้นจะลงไปเจอ buyer ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่ hold อยู่เหนือ initial support โอกาสจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ในการที่ยูโรนั้นจะกลับมา balancing อยู่ที่ yesterday range นะครับ แต่พอราคานั้น get short term exhausted หรือว่าพุ่งขึ้นด้านบน เราก็น่าจะเจอ responsive seller กลับเข้ามา active อยู่ดี เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral bearish แล้วก็ intermediate bias เป็น bearish นะครับ โอเค scenario ที่ สอง ตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้น hold อยู่ใต้ pre market resistance ไม่สามารถ break ขึ้นไปเหนือ pre market resistance zone ได้สักทีเนี่ย โอกาสจะสูงนะครับ ในการที่จะกลับลงมา test initial support แล้วก็ break initial support ซึ่งถ้า break initial support ได้ก็มีสิทธิ์สูงที่จะ expand range ลงสู่ support zone ด้านล่างๆ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าด้านล่าง ราคานั้นใกล้ larger time frame support มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็น่าจะเห็นโอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ